ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เจอกันคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาต่อเนื่องจาก คลิปที่ผ่านมาเนาะพอดี กลัวโทรศัพท์มัน <laughs> error ก็เลย เอาแบ่งมาอยู่ในคลิปนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลัง คาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น คัดสูตรหวยเด็ด Channel ก่อนหน้านี้เนาะแอดก็ได้พาไปหา เด่นล่างชนแต้มรวมเนาะเด่นล่างชนแต้มรวมก็ได้เป็นคู่ชุดตามนี้นะครับผม แล้วก็ คลิปที่ผ่านมาแอดก็ได้ หาหลักหน่วยล่างแล้วก็จับคู่ไว้นะครับ จับคู่เป็นคู่ชุด 2 ตัวล่างตรงนะครับผมแล้วทีนี้ อันนี้จะเป็นถ้าไม่นับรวมกับสีแดงๆนี้คือตัวกันเนาะ ก็จะเป็น 4 4 16 คู่ชุดนะครับผม แล้วก็ เด่นล่างชนแต้มรวมนี้ก็จะเป็น 4 5 20 คู่ชุดนะครับผมเราจะมาชนกัน แต่ทีนี้ อันนี้ก็เอาไว้เผื่อเนาะ สีแดงๆนี้คือเอาไปเผื่อไว้กันนะครับ เผื่อชอบเนาะ แต่ก็จะชนไว้ให้ดู <laughs> นะครับผม แต่ถ้ายังไงก็ถ้าจะเอาตามสูตรเลยก็มีเด่นมีเน้นไว้ให้นะครับผมนะ <coughs> อันไหนที่มันตรงกันนะครับผม ก็จะไฮไลท์ไว้เลยเนาะ เริ่มจากนะครับ อันนี้เด่นล่างชนแต้มรวม อันนี้ชุดไปกลับ อันนี้ชุดตรงนะครับผม10เนาะ ฝั่งนี้เป็น01นะครับผม10 01นะ13 16 17 18 1 13ไม่มีเนาะมี16 61 17 71 18 81อันนี้เป็น61อันนี้เป็น71อันนี้เป็น81นะครับเนาะแต่ฝั่งนี้จะเป็น16 17 18นะครับเนาะ <coughs> แล้วทีนี้8เนาะ83 86 89 83 86 89ไม่มีเนาะอันนี้จะมี80 82 85 81 80 81 80 80 81 18เนาะตรงนี้ที่81 18แต่ตรงนี้เป็น81นะครับ อันนี้ปีไปกลับ อันนี้ <coughs> 81อย่างเดียว0เนาะ01 04 07อันนี้ก็เป็น01อันนี้เป็น1001 1001ตรงนี้เนาะ0407อันนี้จะเป็น40เนาะอยู่ในชุด ชุดกันเนาะไฮไลท์ไว้ให้ดูนะครับผม 07อันนี้เป็น70 08 อันนี้เป็น 80 อันนี้เป็น 80 08 09 อันนี้ไม่มี 9 56 59 52 56 59 52 ไม่มีเนาะ ตอนนี้มี 65 65 อันนี้ 56 59 52 มี 52 ไหมนี่ไม่มี 52 59 ไม่มี ไม่มี 52 53 ไม่มี 54 อันนี้มีอยู่ในชุด <coughs> กันเอาไว้เผื่อชุดเผื่อ 54 แล้วก็ 92 95 98 99 90 ในนี้ไม่มี 9 นะครับผมเนาะ ก็จะเห็นได้ว่าชนกันเนาะ เราจะนับฝั่งนี้ไปเลยเนาะเพราะว่าฝั่งนี้มันมีไปมีกลับ <coughs> อันนี้จะเป็นตรงตรงคู่เดียวอย่างเดียวก็คือ 01 65 61 70 71 01 65 61 70 71 80 81 แล้วคู่รอง 40 45 นะครับผม อันนี้ชนกันเรียบร้อยแล้วเนาะก็เอาออก ย้ายออกมา ตามนี้เนาะ กี่คู่ชุด <coughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถ้าไม่นับรวมกับ40 กับ 45 นี่ก็จะเป็น 7 คู่ชุดเนาะ7 คู่ชุด แยกออกมาเนาะแยกออกมาไว้ อันนี้คือเต็มนะครับเนาะอันนี้แคปหน้าจอไว้นะครับ ดูซิว่ามันจะมาให้เห็นไหม มันจะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะครับผม แล้วทีนี้ ถ้าแยกออกมาเอาที่มันชนกันเนาะ ทั้งตัวกันนี้ทั้งตัวตรงเต็มเต็มนี้เนาะ จะได้ดังนี้นะครับผม ได้ดังนี้นี่ มันจะมี 01 65 61 70 71 80 81 อย่างที่ได้เห็นได้ชัดๆ ตรงนี้ก็ 0 4 4 0 4 5 เนาะ เอาไว้ให้ดูเผื่อตัวกันมันนะครับผม แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะมาดูกับเลขเด่นเนาะ เลขเด่นเลขเด่น เลขเด่นล่างที่ได้ทำเนาะนี่ครับ เด่นล่างชน 5 สูตรงวดที่ผ่านมาเข้าตัวรองเนาะ งวดนี้ เด่นล่าง 1 8 ที่เด่นสุดเนาะชนที่ 5 สูตร 8 กับ 1 ชน 5 สูตรครบ แล้วก็ 0 5 9 ชนที่ 4 สูตร แล้ว 9 มันติดดับก็เลยให้เป็นตัวกันกันไปสีทำสีชมพูไว้ มาดู 1 มี 8 มี 1 มี 8 มี 0 มี 5 ไหมในนี้เนาะ 9 ไม่มีอยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็มี 1 ก็จะมี 0 1 มี 5 ก็จะมี 6 5 มี 1 ก็มี 6 1 มี 0 มี 7 0 มี 1 มี 7 1 มี 8 ก็มีทั้ง 8 0 มีทั้ง 8 และก็ 0 เนาะแล้วก็มีทั้ง 8 แล้วก็ 1 ตรงนี้เนาะ มีทั้ง 8 แล้วก็ 1 มีทั้ง 8 แล้วก็ 0 ก็คือจะเป็น ถ้าจะให้เป็นเด่นสุดจากเด่นตรงนี้เลยเนาะ จากเด่นคู่ชุดตรงนี้เลยก็จะเป็นเด่นสุดกว่าเพื่อนก็จะเป็น 80 และ 81เนาะ80 แล้วก็ 81 ที่จะ อยู่ในเลขเด่นเนาะ อยู่ในเลขเด่น 80 และก็ 81 แต่ทีนี้นะครับผม 80 แล้วก็ 81 มันชนกับเลขเด่นเนาะแต่ทีนี้ใน 10 หน่วยที่เด่น 10 เด่น 0 6 7 เด่นรองคือ 8 หน่วย เด่น 0 2 5 เด่นรองคือ 1 ก็แสดงว่าก็จัดอยู่ใน ชุดกลางๆเนาะ81 กับ 80 นะครับผม นี่นะ81 กับ 80 เพราะว่ามันไม่ใช่ร้องรองมันอยู่ใน ที่มันชน กับเขาเหมือนกันแต่ว่าเพียงแค่ว่า มันติดดับหนึ่งสูตร ติดดับกว่าเพื่อนหน่อยนึงมันก็เลยกลายเป็นว่าเด่นรองนะครับผมเนาะ จาก 10 ล่าง <coughs> นี่นะครับผมเนาะ จาก 10 ล่างนี่มันก็ชน 5 สูตร 8 นะ 8 ชน 5 สูตรมันติดดับ 2 สูตรก็เลยให้เป็นเด่นรองนะครับผม 0 6 7 ก็ติดดับเหมือนกันแต่ติดดับ 1 สูตรอันนี้มันติดดับ 2 สูตรแต่มันจะอยู่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผม ถ้าจะให้ว่าเป็นเด่นทั้ง 4 ตัวเลยก็อาจจะว่าได้เนาะแต่ทีนี้เราก็เอาเปอร์เซ็นต์ตามเลขดับ 8 มันก็เลยอยู่ในกลางๆเนาะแล้วทีนี้ 1 ก็เหมือนกันนะครับผมเนาะมันก็อยู่ในเด่นเหมือนกัน 0 1 2 5 ชนครบ 5 สูตรเหมือนกันแค่มันติดดับ 1 สูตรก็เลยให้เป็นรองเด่นเฉยๆหรือเราจะพูดว่าเด่นทั้งหมดเลยก็อาจจะเป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้มองตามเลขเด่นเนาะ ก็จะมี 80 เนาะ แล้วก็ 81 แล้วก็ 01 นอกนั้นก็จะเป็นพวก 65 เนาะที่มันอยู่ในชุดตรงนี้ 65 อยู่ในคู่ชุดเด่นรองเด่นเลยก็คือ 6 เด่น 10 หลัก 10 5 เด่นหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็นพวก 61 อะไรอย่างนี้เนาะ 61 ราวๆนี้นะครับที่มันเด่นกว่าเพื่อนเนาะ ส่วนพวก 7 นี้มันไม่มีอยู่ในเลขเด่นแต่ว่ามันก็มีพ่วงด้วย 0 ที่เป็นเลขเด่น 1 ที่เป็นเลขเด่น แต่ถ้าเกิดจะว่าตามที่มันเด่นสุดกว่าเพื่อนก็ 80 และ 81 นะครับผมเนาะ ตามนี้ก็แล้วกันนะถ้าใคร ทำให้เป็นกว้างๆออกมา จะได้เห็นเต็มๆนะครับผมเนาะ อาจจะตัวเล็กหน่อยเนาะ นี่นะครับผมทั้งที่ชนกันแยกออกมาให้แล้วก็ทั้งที่เป็นชุดเต็มนะครับผม ถ้าชอบก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็น2ตัวล่างตรงนะครับผมเนาะ คิดว่าเด่น เน้นให้ก็ อยู่ในชุดสรุปเนาะจะเน้นให้อีกทีหนึ่งแต่ทีนี้คร่าวๆก็จะตามนี้เลย4คู่ชุด5คู่ชุดนี่เนาะ01 65 80 81แล้วก็61เนาะที่คิดว่านะครับผมเปอร์เซ็นต์ ที่มันอยู่ในชุดเด่นเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมเนาะ70 71นี่อาจจะเป็นรองๆหน่อยนะครับผม ส่วน40 45นี่ก็เป็นพวกตัวกันไปเอาไว้ดูนะครับผมเนาะ ครับผมถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ